สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับผม อูน้ำชัยกะสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขนะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับ ครับมื้อนี้กะมาถ่ายวิวบรรยากาศวัดหลังบ้านอูน้ำชัยเนาะครับผม หลังบ้านติดวัดเนาะครับนี่แหละครับ บรรยากาศวัดอูน้ำชัยครับผมนี่เนาะครับมื้อบุญอูน้ำชัยกะลงมาหาสอยดาวแจกขนมโรงทานนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ อยู่บ้านเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับช่วงเช้าเนาะครับผม คลิปนี้จะเป็นแนวทางตัวเลขของแม่ฝันแม่นเนาะครับ เพิ่นกะฝันแล้วครับผม เลขกะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมชาติของแนวทางตัวเลขเนาะครับ เอาต้องมีงวดใดงวดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม เข้าปังๆสักงวดหนึ่งเนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเย็นดีขนาดครับผม วัดบ้านครับผม อูน้ำชัยพาท่านผู้ชมย่างชมวิวก่อนนะครับ ก่อนอื่นครับก็ขอบคุณแม่ฝันแม่นครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอูน้ำชัยครับอ่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนาะครับก็บอกสอนอูน้ำชัยอูน้ำชัยก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ วัดกำลังสิสร้างเสร็จอีกหลายอย่างอยู่ครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเนาะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งทางในเนาะครับ นี่แหละครับ ขออนุญาตปู่เด้อครับผมนี่เนาะนี่ครับหม้องเพิ่นว่าทันได้แล้วครับเทิงๆมันนั่นชำรุดครับผมนั่นครับเป็นปล่องเป็นรูครับ ก็เลยอยากบริจาคแห่ต้นเงินครับผมเข้าวัดนี่แหละครับ ต้องได้ซ่อมอีกครั้งหนึ่งครับ ช่างเพิ่นน่าจะเฮ็ดบ่ดีเนาะครับผม เอาอูน้ำชัยก็สิพาไปสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของแม่ฝันแม่นครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
น้องอู๋นำชัย
แม่ครับอูน้ำชัยสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีน้องอู๋นำชัยนะคะ
ครับ หนาวไหมครับแม่ทางบ้านครับ
โอ้เย็นหนาวนะวันนี้ <laughs> วันนี้ออกหนาวค่ะ
<laughs> ครับหนาวมาก
และที่ที่น้องอู๋อยู่หนาวไหมลูก
หนาวมากครับแม่ ตอนนี้
เออหนาวเนาะ
ตอนนี้ก็ยังหนาวเลยครับแม่
ใช่ตอนนี้ก็ยังหนาวกันอยู่ไม่ต้องใช้พัดลมหรือใช้แอร์
<laughs> โอ้ ครับ
จ้าดีเหมือนกันแต่อากาศมาปรับตัวไม่ทันเลยนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ใช่ครับแม่
อืม อืมมันก็จะหนาวอีกหลายวันนะไปถึงวันที่ยี่สิบสองไปแล้วนะมันก็จะเข้าเริ่มฤดูร้อนแล้ว
อืม ครับแม่ฝันแม่นเนาะครับแม่
จ้าลูก ก็ค่ะงวดที่แล้วมันก็เข้าแค่คู่ทางเนาะห้าสาม
ครับแม่
แม่ซื้อห้าศูนย์สามมันออกห้าหกสามพลาดอีกแล้ว งวดนี้แม่มั่นใจเลยนะลูก
<laughs> ครับแม่
อืมอืมเพราะว่ามันก็หลุดมาแล้วก็มันก็คงจะเข้าแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ของแม่มันจะเข้า
อืม ครับผม
แม่ฝันต้นงวดเลยนะลูกนะ
ครับแม่
ฝันเห็นเลขหกเจ็ดศูนย์ในฝันแม่ก็นึกว่าเอ๊ะเลขนี้
ฝันเลข
นึกนึกไปนึกมาอ้าวเลขน้องสาวนี่เลขเลขเบอร์เบอร์โทรศัพท์น้องสาวนี่นะหกเจ็ดศูนย์ในฝันนะ
อ๋อ ครับแม่
อืมในตัวเนี้ยถ้าหนูตัดก็ตัดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะแม่
หนูเขียนสามตัวไปด้วยนะเผื่อว่ามันออกสามตัวตรง
หกเจ็ดศูนย์เหรอครับแม่
จ้ะเผื่อเผื่อมันจะออกโต๊ดหรือออกอะไรค่ะ
ครับแม่
หกเจ็ดศูนย์ตัดเล่นเจ็ดศูนย์หกศูนย์นะลูก
ครับผม
แล้วก็มองพอพอมองเหลือบไปข้างบนมันไปเห็นเลข เก้าแปดสามอีกตัวแต่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่มากแต่ว่ามันเป็นตัวไม่สีแดงนะตัวธรรมดาเหมือนกันทั้งสองหางเลยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับแม่
ค่ะมันก็ตัดเก้าสามแปดสามก็แล้วกันอ่า
เก้าสามแปดสาม
ตัดแค่สองหางค่ะ
เก้าสามแปดสามเนาะแม่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเพราะมันผ่านตั้งสามสองรอบรอบเดียวก็ฟาดไปสี่สี่ตัวแล้วนะ <laughs> มาฝันอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อเช้าวาน
อืม <laughs>
เมื่อวานวันที่ยี่สิบเก้าเนอะ
ครับแม่
แม่ฝันว่าได้ไปเที่ยว กับรองรองผู้กำกับเนาะเคยอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ไปเที่ยวกันก็ชวนไปเที่ยวไปเที่ยวกันสนุกสนานมากไปเที่ยวกันสองคนกับรองทีนี้ดูท่านรองในฝันเหมือนเน้นเขาอะว่าเขาหล่อเขาสวยยิ้มออกมาสวยสวย เออเหมือนเน้นตัวเขาอะนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็มีความสุขเที่ยวกันแบบมีความสุขมากค่ะ แล้วทีนี้ ก็จะอายุท่านอะหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดครับผม
หกสิบเอ็ดเอ็ดหนึ่งอะนะลูกนะ
ครับแม่
แล้วก็พศสองห้าศูนย์เจ็ดเขาจะตัดเล่นแค่ห้าศูนย์พอเพราะว่าเจ็ดศูนย์มันมีอยู่ข้างบนแล้วค่ะ
ครับแม่ หกสิบเอ็ด กับ
หกสิบเอ็ดคืออายุ
อ๋อ ครับแม่
แล้วก็ตัดพศสองห้าศูนย์เจ็ด ตัดแค่ห้าศูนย์พอ
ตัดแค่ห้าศูนย์พอนะครับแม่
อืมเพราะว่าเจ็ดศูนย์มีข้างบนแล้วไงลูกเนาะ
ครับ
สรุปแล้วกี่หางเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยห้าหกตัวเลย
แม่ครับสามตัวมีหกเจ็ดศูนย์กับเก้าแปดสามใช่ไหมครับแม่
เออจ้ะแล้วก็นี่ด้วยลูกห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
ห้าศูนย์เจ็ดครับผม
ตามตามหาง
สามหาง
แล้วมันออกไง
ครับแม่
เพราะเพราะมันเคยฝันถึงน้องสาวมันออกพศตรงๆก็มีห้าศูนย์สามนานมาแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้คอแห้งอีกแล้วเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเร็วเนาะแม่
อะไรนะลูก
<laughs> สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะแม่
เออมันเปลี่ยนบ่อยจังปรับตัวไม่ทันเลยเนาะ
ครับ โอ้ดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับแม่
แต่แม่ดีอย่างหนึ่งแม่จะกินน้ำอุ่นตลอดมันจะไม่ไออะลูก
อ๋อ
บอกแม่นำเชียร์ด้วยหนูให้กินน้ำอุ่นจะไม่ไอเพราะแม่นำเชียร์ต้องใช้เสียงเยอะแล้วพ่อด้วยพ่อหนูอะ
ครับ ใช่ครับแม่
น้องอูก็กินได้นะลูกนะอืมงั้นน้ำอุ่นทั้งวัน
<laughs> ครับ น้ำอุ่นก็ดีครับเนาะแม่
ใช่ตั้งกระติกน้ำร้อนสักวันหนึ่งสองรอบเช้ารอบมันก็อุ่นไปนาน
อ๋อ
พอเย็นก็พอบ่ายก็อีกรอบมันก็อุ่นไปนานค่ะลูก
ครับแม่
อืม จ้ะ
นี่แหละครับ
แค่ความฝันแม่ก็มีแค่นั้นนะลูก
ครับถ้ามีโค้งสุดท้ายก็โทรมาได้นะครับแม่
กลัวเวซีจะว่าเอามาอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรครับแม่
เดี๋ยวรอเลขหลักหน่วยก่อนนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งมาให้ก็จะส่งให้ทันที
ครับผม ครับ
อ่าครับผม
แม่ครับ ท้ายคลิปนี้มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับแม่
ก็ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภจากแม่ และร่ำรวยเงินทองนะวันที่
ครับ หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษายนหกแปดนี้กันทุกคนนะคะ
ครับแม่
แล้วก็ขอให้ช่วยน้องอูเรื่องกดไลค์กดแชร์ให้น้องอูเยอะๆกันนะคะ
ครับแม่ ขอบคุณมากๆครับแม่
เย็นดู อูน้ำชัยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีลูก
เอาครับอูน้ำชัยก็ได้ตามแม่ฝันแม่นให้ท่านผู้ชมมาเด้อครับอูน้ำชัยก็ตามถึง บนกับล่างนะครับผมเป็นเลข บนล่างกับบนสามตัวท่านผู้ชมครับนี่แหละครับของแม่ฝันแม่นเนาะครับเดี๋ยวอูน้ำชัยจะบอกให้ท่านผู้ชมฟังเด้อครับผมมีตัวใดแดเนาะครับ บนสามตัวเนาะครับห้าศูนย์เจ็ด หกเจ็ดศูนย์เก้าแปดสามครับ ตัดเล่นบนล่างหกหางครับผม หกศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามแปดสาม หกหนึ่งห้าศูนย์นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของแม่ฝันแม่นเด้อครับท่านผู้ชมครับ กะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ กะ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวอูนำชัยจะตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ แนวทางตัวเลขความฝันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้อูนำชัยก็ขอบคุณแม่ฝันแม่นครับที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อครับผมร่ำๆรวยๆครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ